ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ จบครบเครื่องเรื่องมวย มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเล่นง่ายระบบออโต้ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ รักหนูเอ็นดูหนู อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เปิดการมองเห็นให้ช่องด้วยนะคะ และเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆจากช่องกด Subscribe รอไว้เลยนะคะ อัปเดตโปรแกรมมวยไทยเจ็ดสี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชอบหลังชั่งถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ทุกวันอาทิตย์ตามเวลาเดิม คู่ที่หนึ่งยอดกุมารรถสวยจ่าเจตเจอกับยอดกันช้างนครศรีเมื่อเช้า ยอดกุมารมาพอดีเวท หนึ่งร้อยหก ปอนด์ส่วนยอดกันมาเกิน ศูนย์จุดสอง และคู่ที่สองเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเจอกับฤทธิชัยอเพชรสมาน คู่นี้พิกัดชก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ก็มาพอดีทั้งคู่นะคะ และคู่สามเมาคีวันของโอม เอ็ม บี เค เจอกับเพชรเหนือสองขาวเชียงใหม่พิกัดชก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เมาคีมาเกิน ศูนย์จุดหก นะคะ ส่วนเพชรเหนือมาพอดี และคู่สี่คู่เอกของรายการคัมแบ็กทีเคยุทธนาเจอกับเพชรกิติ เจี๊ยบรามอินทราคู่นี้พิกัดชก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กับ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์คัมแบ็กต่อให้เพชรกิติหนึ่งปอนด์นะเมื่อเช้าคัมแบ็กมาเกิน สาม เมื่อเช้าคัมแบ็กมาหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะลดสามปอนด์เลยนะส่วนเพชรกิตินะมาพอดีนะหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะคะ ดูจากรูปภาพหลังชั่งวันนี้นะแต่ละคู่นะก็ดูแตกต่างกันไม่มากนะน่าจะมีคู่เอกนะคะคู่เดียวนะที่คัมแบ็กในข้อมูลนะคะมาเกินสาม ปอนด์เลยนะคะ ก็ดูรูปร่างเตี้ยสั้นปกติตามมาตรฐานตามข้อมูลเลยนะคะทีนี้มาฟังข้อมูลหลังชั่งกันดีกว่าค่ะ เรทล่าสุดนะคะคู่ที่หนึ่งเรทเปิดไปที่ราคาเสมอน้ำเงินยอดกันนะและคู่สองเรทเปิดไปที่มุมแดงเพชรพิเศษเป็นต่อเจ็ดสี่ส่วนคู่สามเรทเปิดไปเมาคีสิบเอ็ดแปดและคู่เอกเรทเปิดไปที่คัมแบ็กเป็นต่อสามสองค่ะ มาเริ่มเลยนะคู่ที่หนึ่งยอดกุมาร เจอกับยอดกันนะคู่นี้เรทเปิดไปที่ราคาเสมอยอดกันนะก็ดูจากรูปร่างเนื้อตัวนะหนาตันอยู่ที่มุมแดงนะสูงยาวสูงกว่ากันสองเซนตามข้อมูลนะอยู่ที่ยอดกันรูปร่างเนื้อตัวดีทั้งคู่นะคะก็ดูยอดกันดูได้สูงได้ลอยดูสดนะเด็กกำลังโตตามข้อมูลนะอายุยี่สิบสี่ปีเจอกับมวยรุ่นน้องสิบหกปีนะความสดก็อยู่ที่ยอดกันกระดูกแข็งโป๊กอยู่ที่แดงนะคะก็เจอเบอร์มวยย้อนดูเมื่อคืนยิ่งย้อนลึกๆไปเขาเจอเบอร์มวยแบบว่า เก๋ากึกเก่งๆทั้งนั้นนะคะแต่ส่วนสูงรูปร่างช่วงชกเขาน่าจะตัวไม่โตเขาก็เลยยังชกตัวเล็กๆกับเด็กๆอยู่นะยิ่งได้เปรียบนะคะก็ ดูฟอร์มการแพ้ชนะนะคะที่หนูย้อนดูนะของเจ้ายอดกุมารนะไม่ค่อยจะมีฟอร์มการแพ้เลยส่วนใหญ่ชนะมาเยอะนะคะแล้วก็หนูก็ไปเห็น สามสี่ ไฟนะส่วนใหญ่แพ้มวยขวานะฝีมวยขวาฝีมือมวยขวาครบเครื่องงั้นแสดงว่า เขาไม่ถนัดตั้งรับจับทางอาวุธที่ ที่คู่ต่อสู้สวนออกมาเป็นขวาฝั่งขวา เตะขวา เข่าขวาโยนยาวศอกขวาอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบว่า เขาอาจจะไม่ถนัดนะคะ อะไรที่เป็นฝั่งขวานะ นอกนั้นเขาฟอร์มชนะรวดนะ
เอาครับเดินหน้าสะบัดครับ
หนูก็สรรหาสรรหามาให้ดูนะคะ ก็ไม่ได้ว่าบอกว่าจะต้องชนะตามคลิปตามอะไรนะคะ เอามาให้เป็นแนวทางแค่สังเกตดูก็รู้ว่ายอดกันดูเป็นรองนะ ดูความเก๋าความเก่งก็อยู่ที่เจ้ายอดกุมารนะคะ ก็เป็นมวยแพ้ยากคนหนึ่งนะคะ แต่ก็หนูไปเห็นอย่างนี้หนูก็เลยเอามาให้ดูแล้ว อีกอย่างยอดกันนะเขาเป็นมวยเข่าใช่ไหมหนูก็เลยไปสังเกตทางออกอาวุธเขาว่าเขาจะ ซ้ายขวานี่ออกได้ทั้งสองแต่เขาจะถนัดขวามากกว่าหรือเปล่า เพราะออกเข่าแทงขวาหมัดหนักศอกแรงออกขวานะคะ ก็มีขวาบ่อยๆ ก็เท่าที่เห็นก็แนวทางนะคะ ทีนี้มาดูความพร้อมนะคะ ก็เส้นกราฟมันก็พุ่งพอๆกันนะคะ ส่วนสูงเตี้ยสั้นกว่ากันสองเซนนะ เป็นมวยอุบลเจอกับมวยนครศรีธรรมราชนะคะ ก็เป็นมวยใต้กับอีสานเจอกันนะ มวยใต้นะยอดกันนะ อายุสิบหกปีหนูมาว่าหัวจิตหัวใจดูจากไฟที่ผ่านมาที่เขาสู้กับเจ้าธนูเงินนะคะ กว่าเขาจะยอมทิ้งตัวนะ หนูก็มองว่าหัวใจดีนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าโดนปุ๊บแล้วนอนเลย ก็ถือว่าจัดว่าดีนะคะ คู่นี้นะ ถ้าจะแพ้ชนะกันน่าจะแพ้ชนะกันที่ทางมวยเนาะ ก็เป็นไปได้ยากนะ เพราะว่ายอดกุมารเขากระดูกแข็งโป๊กเจอเบอร์มวยดีมวยดีๆมาเยอะก็เหมือนเหมือนเด็กอะ่ะ เหมือนเขาได้เปรียบเด็ก เพราะว่าเขาตัวสูงแค่นี้เขาจะไม่โตไปกว่านี้ใช่ไหมเขาก็จะเจอแต่เด็กรุ่นๆนะคะ ตามเส้นกราฟนะ ความพร้อมนะน้ำเงินดูดีกว่านะ ตามความสดนะน้ำเงินก็สดกว่านะ ช่วงการชกพอๆกันสูงกันสองเซน ประสบการณ์เขาชี้ไปที่แดงเยอะกว่ามากนะคะ แล้วก็การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักอยู่ที่แดงนะห่างกันพอสมควร แล้วก็แรงพละกำลังนะ ชี้ไปที่แดงนะเหนือมานิดๆนะส่วนความทนทานแข็งแกร่งชี้เท่ากันค่ะ ในเส้นกราฟนะเปอร์เซ็นต์มุมแดงจะชนะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มวยคู่นี้นะหนูมองว่าราคาไหลขึ้นไหลลงเร็วแน่ๆนะ โอกาสออกตัวโอกาส โอกาสแต่งตัวน่าจะมีเยอะ จริงๆหนูจะไม่พูดเรื่องนี้นะคะ พวกราคาหนูจะไม่ค่อยถนัดพูดแต่หนูมองว่าคู่นี้มันออกได้ทั้งสองนะคะ แต่โอกาสแพ้ยากนะก็ไปที่ยอดกุมารนะคะ เพราะเขาเก่ากว่า ก็มันก็มีลูกตุกติกอย่างที่หนูพูดบ่อยๆ หนูก็ไม่อยากย้ำบ่อยนะ เดี๋ยวนักมวยน้อยใจหรือทีมงานเขาไม่ชอบนะ หนูก็ชอบไปที่ยอดกันนะ หนูมองว่า สูงกว่าสองเซนรูปร่างเนื้อตัวดีนะคะ ก็ ทางมวยบางทีเก๋าเก๋ากับสดนะกระดูกแข็งโป๊กแค่ไหนก็ตามแต่แต่ถ้ามันเจอทางมวยที่แพ้กันนะคะ ความไม่ถนัดของนักมวยมันก็ สามารถทำให้เป็นผลต่อแพ้ชนะได้นะ คู่นี้นะชอบไปที่ ยอดกันนะคะ ก็แต่งตัวเอาเองนะคะ ก็ตามนี้ค่ะ มวยแพ้ยาก ถ้าชอบแพ้ยากไปที่มุมแดงนะ ส่วนตัวหนูชอบไปที่ยอดกันนะ ก็ดูจากการออกอาวุธเขานะ เขาก็จะถนัดออกขวาบ่อยๆ โยนเข่าขวาหมัดขวา แล้วก็มีตั้งรับจับทางถีบซ้ายยันซ้ายนะคะ ก็แล้วดูจากฟอร์มการแพ้ชนะของเจ้ายอดกุมารนะ แทบจะไม่ค่อยมี ฟอร์มแพ้เลยนะ หนูก็ไปเห็นอยู่สามสี่คนนะสามคนนะคะ ก็เป็นมวยขวามวยฝีมือครบเครื่องทั้งหมดเลย หนูก็เลยอ่านไปทางนี้ค่ะ คู่นี้ชอบไปที่ยอดกันนะ โอกาสไม่ครบยกสูงนะ ฟันธงค่ะ คู่ที่สองนะเพชรวิเศษ เจอกับฤทธิชัยนะศอกกับศอกบวกกันใครจะหล่นจะร่วงนะ ก็ เอาคลิปมาให้ดูนะ ดูไปเพลินๆเล่นๆนะคะ ก็ตามเนื้อตัวหลัง ชอบหลังชั่งจากรูปภาพนะ ก็ดูเตี้ยสั้นกว่ากันไม่มากนะ รูปร่างเนื้อตัวดีทั้งคู่นะคนนึงหายไปนานแต่ถ้าไม่หายไปนานหนูก็มองว่าอาจจะเจอกันไม่ได้ฤทธิชัยดูเบอร์เป็นรองกว่านะคะ ก็ตามข้อมูลนะเพชรวิเศษนะหายไปนานนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะเจอกับมวยรุ่นน้อง สิบเก้า ปีนะที่รายการต่อเนื่องนะฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะแต่รายการตลอดปีนะคะ แพ้ก็แพ้แบบน่าจดจำนะหนูก็พูดในแนวทางหนูหนูก็ ไม่รู้จะพูดแบบไหนหนูรู้สึกแบบไหนหนูก็พูดแบบนั้นนะคะ ก็สไตล์การชกเพชรวิเศษนะเป็นมวยฝีมือนะ ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องศาสตร์แข็งแรงวงในแล้วรัดฟัดตีเหนียวแน่นขยันออกศอกนะ ส่วนอีกคนนึงนะเจอศอกไม่ค่อยได้นะ ก็หล่นร่วงนะ คนอื่นก็มองว่าโดนหนักๆแล้วชอบหล่นแต่หนูมองว่าเขาเป็นมวยครบเครื่องเขาเป็นมวยกล้าบวกหมัดอะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะ หนูมองว่าปกติที่เขาจะหล่นจะร่วงนะคะ ถ้าไม่กล้าบวกไม่กล้าแลกนะคะวินาทีทองก็ไม่เกิดนะคะ ก็ หนูมองว่าคนนึงหายไปนานนะ คิดได้ในเกมจะทำได้หรือเปล่านะ ตามเส้นกราฟนะคะ ก็ความพร้อมอยู่ที่น้ำเงินสูงปี๊ดเลยนะ แดงไม่มีขึ้นเลยนะ ส่วนความสดนะ น้ำเงินสดกว่านะ ห่างกันสี่ปีนะ ช่วงการชกนะก็พอๆกันนะ ส่วนประสบการณ์แดงดูดีกว่า แล้วก็การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักอยู่ที่แดงนะ ความทนทานแรงพละกำลังเท่ากันนะ แรงทนทานความแข็งแกร่งแข็งแรงชี้ไปที่แดงนะ ไม่ค่อยมองเห็นน้ำเงินเลยนะคะ การแพ้ชนะนะคะ เหลื่อมไปที่น้ำเงินนิดเดียว นิดเดียวไม่นิดเดียวเองนะคะ ก็เท่าเหมือนกับพอๆกันนะ โอกาสออกได้ทั้งสองนะคะ เขาชี้หนูอ่านตามเส้นกราฟนะ ส่วนตัวหนูก็อ่านว่ามวยคู่นี้นะคะ คิดได้จะทำได้หรือเปล่าก็ต้องดูในเกมนะ หนูก็เดาไปเลยนะ หนูมองว่า ฤทธิชัยนะจะออกแข้งซ้าย ทีต่อทีทีต่อทีออกแข้งซ้ายไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆนะเพชรวิเศษจากที่ร่างกายยังไม่เข้าที่เข้าทางก็ค่อยๆยุบค่อยๆช้า ค่อยๆ แพ้ไปแล้วก็ น็อกหรือนอนไปเองนะคะ คู่นี้ชอบมากๆชอบสุดๆนะคะ ก็หนูทำใจได้นะเขาเป็นมวยครบเครื่องโอกาสนอนสูง แล้วก็โอกาสได้นับน็อกสูงนะคะ ก็ เล่นไปตามเชิงฤทธิชัยรายการต่อเนื่องกว่าค่ะแพ้ชนะหนูก็ทำใจได้ส่วนใครที่ แพ้ชนะแล้วทำใจไม่ค่อยได้ก็ไปที่มวยต่อเลยนะโอกาสแพ้ยากค่ะ คู่นี้เลทเปิดไกลกันนะคะ แดงเพชรวิเศษเป็นต่อเยอะนะคะ หนูมองว่าหนึ่ง สอง สามฤทธิชัยจะออกแข้งซ้ายได้ชัดเจนราคาไหลขึ้นมาตีตื้นขึ้นมาแน่ๆแล้วก็ น่าจะง่ายต่อการออกตัวไว้นะคะ ก็ชอบมากๆชอบสุดๆค่ะ นิดเลยนะลองไปค่ะ คู่สามรองคู่เอกนะคะ เมาคีนะเจอกับเพชรเหนือนะ ดูจากรูปร่างเนื้อตัวนะ ก็เนื้อตัวดีสูงสั้นกว่ากันไม่ไกลนะ ดูดีทั้งคู่นะคะ ก็วันนี้นะคะหนูก็ต้องขออนุญาตถอดมงกุฎออกก่อนนะคะ หนูก็เห็นเลทเปิดนะตอนแรกเลทเปิดไปที่ราคาเสมอแล้วเมื่อคืนนี้หนูไปเห็นเลทพุ่งไปที่เมาคีเจ็ดสี่ใช่ไหมพอเมื่อเช้ามา หรือว่าหนูดูผิดไม่รู้เหลือสิบเอ็ดแปดนะคะก็ ก็ก็ยังยืนยันว่าชอบเพชรเหนือเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเอามงกุฎออกก่อนนะคะเพราะว่าถ้าใส่มงกุฎแล้วหนูกลัวจะแบบ คนอื่นจะเล่นหนักแล้วเวลามันเกิดมันพลาดมานะมันจะเสียเยอะนะคะกลัวกลัวเป็นเหมือนคู่จากก้านะคะก็อ่านมาอย่างครบเครื่องแบบว่าไม่มีรูจะแพ้เลยนะพอ ใส่มงกุฎเข้าไปเกมเปิดมาไปสู้เข่าแพ้น็อกแบบไม่มีคำจะพูดเลยนะหนูกลัวเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะก็ถอดมงกุฎก่อนนะคู่นี้นะเป็นมวยขวาเจอกับมวยขวานะคะ มุมแดงนะเป็นมวยสไตล์ fighter มวยขวาเข่าขวางหน้าค้ำแทงแรงดีปั้นตีนเหนือเหนียวแน่นบู๊ดุดัน ฟันศอกสวนอันตรายปลายแข็งแกร่งนะส่วนน้ำเงินนะก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องขวางหน้าแทงเสียบแทงฟันศอกแรงอาวุธครบเครื่องนะห่วงวงในนะคะคนอื่นมองแบบไหนไม่รู้แต่ส่วนตัวหนูมองว่าน้องมีเชิงมวยที่แบบว่าต่อต้านมวยเข่าอ่ะ จะเข้าหาเขาเขามีถีบจิกถีบจิกมีออกแข้งตัดสลับหมัด หนักศอกแรงสวนได้ไม่ให้เข้าตัวเขาเคาะไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆก็หนูเห็นสองคนน่ะที่เป็นมวยเข่านะคะ ก็ยุบก็ช็อตไปเลยนะเจ้า คทาเพชรนี่ไม่ครบห้ายกนะคะก็โดนเคาะไปเรื่อยเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆหน้าตานี่แบบว่าทรุดโทรมมากแล้วก็มวยแพ้ยากอย่างเพชรเก้าล้านโดนเคาะไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆเข้าวงในไม่ติดยุบช้าหมดสภาพเลยนะ
คู่นี้นะก็อ่านว่าเมาคีนะเขาก็เป็นเบอร์
คู่นี้หนูมองแบบนี้นะคะมวยมาก่อนนะเมื่อก่อนช่วงยุคของเขานะปีหกห้าหกหกหกสี่หกห้าหกนี่ฟอร์มชัดเจนขึ้นมาโดดเด่นกว่าเจ้าจักรชัยนะจักรชัยเพิ่งมาเปลี่ยนชื่อเพิ่งจะมาคนรู้จักเขาในช่วงที่เปลี่ยนชื่อฟอร์มสดขึ้นมาทำได้ดีคนก็พูดถึงก็เริ่ม มีชื่อเสียงคนรู้จักนะแต่เมาคีคนรู้จักมาก่อนนะก็ได้เปรียบตรงนี้นะคะหนูก็มองว่าเมาคีเป็นมวย ครบเครื่องเหมือนกันเจ้าจักรชัยก็ครบเครื่องใช่ไหมแต่หนูมองว่าเมาคีเข่าในนำนะ เข่าเขานำนะถ้าสมมติว่ามวยเข่าเข้าทำไม่ได้นะคะจะเอาคะแนนมาจากไหนจริงไหมแล้วสมมุติว่าเจ้าจักรชัยนะไม่ให้เข้าวงในแล้วถีบจิกถีบ เตะสกัดแบบป้องกันตัวเองต่อต้านเองเคาะไปเรื่อยเคาะไปเรื่อยๆเผื่อยุบเผื่อช้าเหมือนที่เคยผ่านมาก็เป็นไปได้นะก็เดาไปแบบนี้นะคะก็ เมื่อเช้านะก็มาพอดีพิกัดทั้งคู่นะร้อยยี่สิบแปดปอนด์น้ำหนักปล่อยๆน้ำเงินดูใหญ่กว่า หกสิบสี่จุดห้า นะส่วนเจ้าเมาคีหกสิบสามนะตามเส้นกราฟนะความพร้อมนะเขาชี้ไปที่น้ำเงินนะความสดก็อยู่ที่น้ำเงินนะช่วงการชกเท่ากันนะประสบการณ์ชี้ไปที่แดงนะการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักเท่ากันนะ ก็แรงพละกำลังความทนทานแข็งแกร่งเท่ากันแต่เห็นแต่เส้นแดงนะคะแล้วพุ่งปี๊ดเลยนะเส้นแดงนะโอกาสจะชนะไปถึง เก้าสิบสอง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วน้ำเงินโอกาสแพ้อยู่ที่ เก้า เอโอกาสชนะแค่เก้าสิบเอ็ดเองนะเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองเองนะหนูถึงถอดมงกุฎแต่ส่วนตัวถ้าหนูเล่นเองหนูไม่ได้วิจารณ์มวยแบบนี้ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนหนูก็ไม่สนนะแพ้ชนะหนูยอมรับได้หมดนะคะก็ตามที่หนูถ่ายไว้เยอะๆนะคะก็ถ้าเข้าวงในไม่ติดนะคะก็โอกาสมวยรองจะชนะก็เป็นไปได้คู่นี้ชอบไปที่จักรชัยค่ะฟันธง คู่เอกของรายการ Comeback ที เค ยุทธนาเจอกับเพชรกิตินะคะคู่นี้ Comeback ต่อให้เพชรกิติหนึ่งปอนด์นะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะตามรูปภาพเนื้อตัวเตี้ยสั้นกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็ในข้อมูลนะสูงกว่ากันแค่สองเซนแต่ในรูปภาพมันดูต่างกันมากนะคะแล้วก็ Comeback ก็มาเกินถึงสุถึง สามจุดศูนย์ นะคะข้อมูลค่อนข้างเวอร์นะคะก็ Comeback นะคะวันนี้มาเกิน สามจุดศูนย์ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะกลัวจะถอยมารับผู้โดยสารเฉยๆแล้วเทเททิ้งปลายทางนะสิ <laughs> ล้อเล่นนะคะก็เรทเปิด Comeback เป็นต่อสามสองนะลดเยอะนะเสียเปรียบหนึ่งปอนด์อีกนะกล้าต่อไม่พอยังจะมาเกินนะเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็ดูจากข้อมูลที่มาเกินกับต่อหนึ่งปอนด์เหมือนเพชรกิตินี่เป็นหมูเลยยังไงไม่รู้นะคะถ้ามวยไม่รู้ตัวชนะหนูก็มองว่าน่าลองมากๆนะ Comeback นะเก่งอยู่หนูก็รู้แต่สู้กับปาฏิหาริย์วันนั้นนะถ้าไม่ใช่เจ้าบ้านจัดนะคะถ้าไปชกเวทีอื่นหนูมองว่าเบียดกันมากๆชูใครก็ได้นะถ้าข้อมูลมาแบบนี้หนูก็จะอ่านทางมุมเพอเจอร์หนูผสมผสานด้วยแล้วกันนะเพราะข้อมูลมันเวอร์ยังไงไม่รู้อ่ะ ก็ต่อตั้งหนึ่งปอนด์แล้วรู้ตัวว่าจะมาชก คู่เอกเลยนะจะไม่ทำน้ำหนักเลยเหรอ คู่เอกนะคะแล้วเวทีเจ็ดสีมาตรฐานเลยนะคะใครๆเขาก็อยากชกมันเป็นเวทีที่สำคัญของนักมวยนะคะก็ข้อมูลมาแบบนี้หนูก็จะอ่านตามใจเลยนะคะก็แก้วฟ้าน้อยนะก็เป็นมวยชอบที่หนูติดตามมาเงียบๆข้อมูลไม่ต้องดูค่ะจำได้ทุกอิริยาบถพูดเอาเลยนะคะเขาจะชอบแพ้ในไฟที่ไม่สมควรแพ้อย่างเช่นชกตามเวทีสัญจรตามภูธรอะไรอย่างนี้นะแพ้เป็นตาซังนะแพ้ง่ายๆนะแพ้แบบมวยขี้เกียจชกนะคะแต่ทุกไฟที่สำคัญของเขานะจับพลาดยากนะและชกได้เหนือชั้นมากๆวาสนาดีนะคะก็เก่งไฟไหนไม่เก่งมาเก่งไฟชิงแชมป์มวยรอบนะชิงที่หนึ่งอย่างเงี้ยคู่ชิงสมิงแดงชนะมารวดนะพอถึงวันชิงมาแพ้ขาดลอยให้มวยฟอร์มลุ่มๆดอนๆและขายได้สุดจัดกระชากแชมป์ไปแบบคนจดจำนะคะและทุกๆไฟของเขานะที่ชกเวทีเจ็ดสีนะเขาจะชกดีมากๆนะเจ้าแก้วฟ้าน้อยนะหรือเพชรกิตินะหักปากกาเซียนตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็น มวยมาแทนนะแรกๆที่มาชนะน็อกมวยใต้ผ่าหน้าเสือเลยนะคะเวลาแพ้ก็แพ้แบบ น่าให้อภัยแพ้แบบ แพ้แต่แพ้แต่ละทีแบบราคาไม่กินหรือไม่ก็แบบเบียดนิดๆนะไม่เคยแพ้ขาดแบบมวยโง่เลยนะคะเวลาชกชกจากสีจะเก่งแบบ เก่งแบบเหนือชั้นนะเก่งแบบผิดหูผิดตานะคะก็ วันนั้นนะมาเจอกับเพชรน้ำงามนะคะ ก็จัดจ้านเพชรน้ำงามนอนยกสี่นะสู้ได้ดีนะ ตั้งแต่ไฟแรกนะคะ ที่ออกเสมอ พอมาเจออีกครั้งก็เอาซะน็อกเลยนะ หนูมองว่าเดายากนะ ตามข้อมูลด้วยเกินนะ เพชรกิติได้เปรียบหนึ่งปอนด์คนต่อลดเยอะอีกนะ เตี้ยกว่าอีกนะ ตามข้อมูลสองเซนแต่ในรูปภาพมันเตี้ยสั้นกว่ากันเยอะมาก ตามเส้นกราฟก็ชี้ไปที่มุมน้ำเงินนะคะจะชนะวิถีมวยไทยนะ
ก็ตาม
ก็ comeback ก็ดูดีกว่า ก็มาก่อนแล้วก็อาวุธหนักแรงก็ดูดีกว่านะคะ แล้วเขาอีกอย่างนะมุมเก่งของเขาคือเขาแก้ทางมวยเข่าได้ดี อย่างที่เคยเจอกับพรเสน่ห์มาแล้วหลังๆมาสู้เข่าได้ดีนะคะ แต่หนูก็อ่านไปว่าทุกๆ ครั้งที่เป็นไฟต์สำคัญของแก้วฟ้าน้อยนะคะเขาทำได้ดีเขาสู้ได้ดี หนูมองว่าวาสนาเขาดีแล้วเก่งที่ไหนไม่เก่ง ชอบมาเก่งที่เวทีมวยเจ็ดสีนะแล้ววันนี้ชกที่เวทีเจ็ดสีนะเป็นต่ออีกเอ้ยได้ได้น้ำหนักต่อหนึ่งปอนด์อีกนะคู่ต่อสู้มาแบบ น้ำหนักเกินอีกนะคะลดเยอะเสียเปรียบเขาเยอะนะคะแล้วชกช่องเจ็ดสีแพ้ชนะหนูก็ยอมรับได้นะหนูก็มองว่าวาสนามวยเขาดีนะเขาจะชนะค่ะ ฟันธง ทุกๆไฟท์ที่เป็นไฟท์สำคัญของชีวิตเขาต่อสู้นะคะหนูตามที่หนูติดตามเขามาเขาสู้มันได้ดีค่ะ ทีเด็ดมวยชอบเจ็ดสีหลังชั่งวันนี้นะคู่ที่หนึ่งนะคะ ถ้าชอบมวยแพ้ยากไปที่ยอดกุมารนะดูดีทุกอย่างนะคะ แต่หนูก็ชอบมองไปที่น้ำเงินนะยอดกันนะ ด้วยหน้าเสือสีเสื้อรูปร่างช่วงชก แล้วก็เขามีความเป็น ออกอาวุธฝั่งขวาได้ถนัดกว่าซ้ายนะคะก็เดาไปทางนี้นะมันออกได้ทั้งสองนะคู่นี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ หนูชอบไปที่ยอดกันค่ะ เพราะกลัวลูกตุกติกเจ้ายอดกุมารเผลอทำพลาดไปโดนเตือนมานะ โอกาสเกมเปลี่ยนนะ สูงค่ะ และคู่สองนะ ก็ ชอบไปที่ฤทธิชัยเวลาชกช่องเจ็ดสีนะคะทำมันได้ดีเสียงเฮนี่ดังสนั่นหวั่นไหวนะคะ สังเกตจากการเชียร์ส่วนตัวหนูหนูจะเชียร์เฮดูกี่ครั้งหนูก็เฮตลอดนะ แต่เวลาเขาไปชกเวทีอื่นหนูไม่ค่อยเฮ ไม่ค่อยตื่นเต้นเหมือนที่ชกช่องเจ็ดนั่นแปลว่าน้องเก่งที่เวทีเจ็ดสีนะ แล้วก็เวลาโดนชูสวนนะคะก็ชูสวนที่ช่องเจ็ดสีนะวันนี้คงไม่มีชูสวนนะแพ้ พลาดชนะมาก็ให้เป็นเรื่องของเกมกีฬาเพราะน้องถ้าเกิดมุมแดงนะเขาไม่หายไปนานก็ ดูว่าเจอกันไม่ได้นะแต่ชอบมากๆชอบไปที่ฤทธิชัยจะใช้ความเป็นมวยซ้ายเตะเอาเตะเอายุบช้าและชนะไปในที่สุด และคู่สามนะก็ชอบไปที่ มวยรองนะคะ เจ้าจักรชัยนะคะ หรือเพชรเหนือค่ะ จะชนะส่วนคู่สี่นะ ก็ชอบตามใจหนูชอบไปที่เพชรกิติวาสนาดีค่ะฟันธง
บ่แม่นละหมอเดาเดลาบ่แม่นละหมอเดาเดลาบังออกอยู่นะว่าแก้มเจ้ามันดี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแม่เมียงามต้อง